วันนี้นะฮะเรื่องสถานการณ์ไทยกัมพูชาเราก็ยังติดตามอยู่นะฮะหวังว่าการปะทะรอบที่ 3 จะไม่เกิดขึ้น แต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นช่วงค่ำคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นข่าวฮะหลังจากที่มีการจับกุมฮะทางด้านของนายเฉินจือหรือชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าวินเซนต์นะฮะแห่ง อาณาจักรปรินซ์กรุ๊ปฮะปรากฏว่าถูกจับที่กัมพูชาครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีการส่งตัวไปยังประเทศจีนนะโดยข้อหาที่เฉินจือโดนนั้นก็แน่นอนฮะเรื่องของการฉ้อโกงและการฟอกเงินนะฮะซึ่งมีมูลค่าความเสียหายเนี่ยนะฮะคาดว่าน่าจะสูงระดับ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐฮะแต่คำถามอย่างที่คุณนุ่นบอกคุณผู้ชมไปเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันสื่อต่างประเทศก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่กัมพูชาเนี่ยส่งตัวเฉินจือไปที่จีนไม่ส่งตัวไปที่สหรัฐ มันมีนัยยะทางการเมืองที่ซ่อนอยู่หรือไม่นะฮะ
ค่ะ
เอาตรงนี้ก่อนเมื่อวานนี้กระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาก็มีการออกแถลงการครับระบุว่ากัมพูชามีการจับกุมนายเฉินจือครับผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทข้ามชาติปรินซ์กรุ๊ปซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับศูนย์หลอกลวงออนไลน์ที่ใช้แรงงานจากการค้ามนุษย์ในกัมพูชารวมทั้งมีการจับกุมนะครับสวีจี้เหลียงนะฮะแล้วก็เช่าจี้หุ้ยนะครับทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งกลับจีนแล้วนะครับในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนฮะปฏิบัติการครั้งนี้ครับทางกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาบอกว่าเกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือในการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติและก็เป็นไปตามคำร้องขอของทางการจีนนะหลังจากที่ร่วมกันสืบสวนมานานหลายเดือนนะครับโดยก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เฉินจือเองเนี่ยเจ้าของอาณาจักรปรินซ์กรุ๊ปเนี่ยนะฮะถูกสหรัฐอเมริกายึดบิตคอยน์มูลค่ากว่า 400,000 ล้านบาทเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับขณะที่ธุรกิจต่างๆของเฉินจือครับรวม 146 เป้าหมายนะครับก็ถูกสหรัฐอเมริกาและก็สหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเนี่ยมีการคว่ำบาตรครับหลังจากศาลเนี่ยมีการตั้งข้อหาลับหลังจำเลยครับในความผิดร่วมกันฉ้อโกงผ่านเครือข่ายออนไลน์และฟอกเงินโดยนำเงินที่ได้จากการฉ้อโกงไปซื้อเรือยอชต์เครื่องบินเจ็ตรวมถึงภาพวาดของปีกัสโซจิตรกรระดับโลกด้วยนะครับผม
ค่ะขณะที่สื่อต่างชาตินะคะอย่าง Wall Street Journal ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตนะทำไมกัมพูชาจับเฉินจื้อแล้วนะคะแล้วก็รีบร้อนส่งตัวไปให้จีนอย่างรวดเร็วก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจเป็นความพยายามในการตัดตอนไม่ให้เขาคนนี้ต้องไปขึ้นศาลสหรัฐเพราะเป็นการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนแบบเงียบๆโดยยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าจีนจะจัดการกับคนนี้เขาคนนี้อย่างไรแล้วจีนเองก็ไม่ได้มีสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกับสหรัฐเพราะฉะนั้นการส่งเฉินจื้อไปปักกิ่งเนี่ย
อืม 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 อืม
มันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะที่สหรัฐจะสามารถนำตัวมาขึ้นศาลได้ซึ่งถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้นะพี่ตุ๋ยทางสภาคองเกรสก็มีการติดแบ็คลิสต์
อืม
43 คนที่เกี่ยวข้องกับทุนสแกมเมอร์อาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย
ครับ
ก็มีชื่อของนายเฉินจื้อ
อืม
มียิมเลียกนะประธาน
อืม
BIC Group ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีเบนสมิธ
อืม
นี่แหละที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในประเทศไทยค่ะ
ฮะ ซึ่งโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะฮะนางเหมาหนิงก็บอกว่าทางการจีนก็เตรียมเปิดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกรณีที่กัมพูชามีการส่งตัวเฉินจือนะฮะเจ้าพ่อปรินซ์กรุ๊ปให้กับปักกิ่งด้วยนะฮะแล้วก็จะมีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมด้วยแต่ก็น่าสนใจฮะเพราะว่า กัมพูชาอาจจะรู้อยู่แล้วไหมว่าเฉินจืออยู่ในกัมพูชามานานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถึงเพิ่งตัดสินใจที่จะส่งตัวนะฮะทางด้านของเฉินจือเนี่ยไปที่จีน
เพราะคนไทยต้องการความชัดเจน ฟังนโยบายชัดๆ ประชันวิสัยทัศน์ผู้นำกับเวทีดีเบตอย่างสร้างสรรค์ วันเสาร์ที่ 17 มกราคมนี้ตั้งแต่ 13:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง mono29 และทุกช่องทางออนไลน์ MONONews ข่าวโมโน